นี่เห็นไหมออนตาหวานทนุถนอมหน่อย สวย
สวยมาก ไม่ต้องเป็นรูปน้องก็ได้
เอ้ย เนี่ย รูปสวยมากคุณต้องยอมรับว่าเอาในความคิดผมนะ
เดี๋ยว
ในความคิดคุณด้วยแหละ
อ่า
สีเขียวมันสวยมากเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ Payu แย่
พายุ เย่
มาอีกแล้ว
รอบนี้มาแบบ
รอบนี้มาแบบรอของให้ครบ
ฟู
แล้วจะได้แกะทีเดียว อ่า อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ย อ่า ตัว
เราเปิดตัว ซี ดี ไปก่อนละ
mini photobook มันไม่มา
อ่า
อ่า แต่ตอนเนี้ยเขามาส่งให้ละอ่าพร้อมกับสิ่งอื่นๆเลย
อ่าพร้อมกับ อันนี้เป็น
ของเราเนี่ยคือของ บี เอ็น เค
อ่า
และของคุณนี่ยังไงฮะ อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เพิ่มเติมมา เราซื้อมาเพื่อคอนเทนต์
อ่ะ โอเค จ้า คอนเทนต์จ้า
อันนี้จะเป็นส่วนของ อ่า music card นะฮะแล้วก็เราเป็นสองกล่องนี้จะเป็นในส่วนของ
ครับ
ซี ดี และ photobook ของทางฝั่ง ซี จี เอ็ม
อื
นะครับ
ม
ของวงน้องสาวของเรา
นะครับ
อีกทีหนึ่ง
อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนแรกอ่ะ เราก็พอเข้าใจครับว่าถ้าเป็นของ บี เอ็น เค เนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเป็นสกอตเทปของ บี เอ็น เค เนาะแต่รอบของ
อ่า
ซี จี เอ็ม เนี่ยเป็นของ ไอ แอม แล้วนะ
ก็คิดว่าน่าจะยังทำของ ซี จี เอ็ม ไม่ทัน ก็เลยใช้ของ ไอ แอม ไปก่อน
เออ แต่ผมคิดว่าในอนาคตก็น่าจะเป็น ไอ แอม ไปแล้วนะ
ถ้างั้นก็ ก็จริง เพราะว่ายังไงเขาก็ตาม
คือตามเป็น production
ตามบริษัทแม่เนาะ
โอเคครับ
อืม
อ่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกันเลย
ได้
ขอตัดไปที่ตอนแกะเสร็จแล้วแล้วกัน <laughs> โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเยอะเหลือเกิน
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับ ในมือผมตอนนี้มี mini photobook สิบเอ็ด เล่ม
อือหือ
ซี ดี หนึ่งแผ่น
หนึ่งแผ่น
แล้วก็ music card หนึ่งใบ
อ่ะ ในส่วนของผมนะฮะ
อ่า
ก็จะมีในส่วนของ mini photobook อีกสามเล่มนะครับ อันนี้คือแชร์จากของ
ของ
Payu มา
ของ High Tension
มารอบเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี photobook ของทาง ซี จี เอ็ม นะครับ มี ซี ดี อีกสามแผ่นนะฮะแล้วก็อันนี้เป็น
อืม
music card ของ High Tension สิบ อัน แล้วก็ในส่วนของ อ่า ซี จี เอ็ม อีกสองแผ่น
อ่า
ครับ
โอเค อ่ะ เรามาดูกันก่อนเลย
อืม
เรามาเริ่มกันของฝั่งพี่แล้วกัน
อ่ะ ฝากวงพี่ไปก่อนก็ได้
อ่านั่นก็คือตัวคือ
ครับ
mini photobook หนึ่งเล่มนะครับ
อ่า
แล้วก็รูปสุ่มหนึ่งรูป
ใช่ครับ
แล้วก็ตัว music card การ seal ของตัว mini photobook รอบนี้นะครับ เป็นการ seal โดยเครื่องทำความร้อนอ่ะเออ
เครื่องรีด อ่าอ่า เครื่องรีด
เครื่องรีดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการแกะแล้วก็ย้อมแมวเอาไปขายต่ออ่า
ย้อมแมว ใช่ นะ ทุกทีก็คือแบบเป็นแบบเป็นเทปแปะข้างหลังมาอะไรอย่างนี้
อ่า อืม นะครับ
อันนี้คือถ้าแกะแล้วจะรู้เลยว่า อ่า คุณแกะออกมาแล้วคุณไปขายนะครับอะไรอย่างนี้
ครับ อ่า แต่ แต่สิ่งที่ยืนยันอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือตัว
บาร์โค้ด
บาร์โค้ด เพื่อยืนยันว่า รูปที่เราได้กับ
อืม
บาร์โค้ดเนี่ยเป็นข้อมูลเดียวกัน
อ่า
เดี๋ยวเรามารีวิวตัว mini photobook กันก่อนเลยนะครับ อ่าอันนี้คือหน้าปกของ Mini Photobook High Tension นะครับ ก็จะเห็นรูปของเซมบัสึทั้ง สิบหก คน
เออแต่ต่างจากหน้าปกของซีดีนะ หรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหม
ถ้ามาเทียบกับ ซี ดี จะเขาเรียกว่าของ ซี ดี เนี่ยจะดูครึมๆอ่า
อ่า
แต่ของ Mini Photobook จะดูร่าเริง
ร่าเริงแต่ทำไม ซีอี
อ่า
โอ ดูขึมๆอยู่คนเดียว
อ้าว ซี อี โอ ต้องขึมอยู่สิครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อโอเค
โอเค อ่ะ ต่อมาเปิด Artwork
Artwork High Tension
เหมือนกับ ซี ดี
ก็ยังฟอนต์นี้ฟอนต์นี้เหมือนเดิมแต่ว่า
อ่า โอเค อ่า
อ่า
เหมือนกับซีดี
มันซีดีเพราะว่าก็มีตำแหน่งในซีดีมีตำแหน่งยังไงอ่าใน
<laughs> ถูกต้อง
photobook มีตำแหน่งอย่างนั้นนะฮะ
เออแบบต่อมา นี่ อ่า เป็นรูป อ่า center ของเพลงนี้แล้วนะครับ โดยที่รูปเนี่ยครับ ก็อย่างที่เราเห็นเนาะ ก็คือเป็นรูปของ
เปิดมาด้วย
อ่า น้ำหนึ่งนะครับแล้วก็มีชื่อจริงมิลินดอกเทียน
ครับผม
ต่อมา นี่ เจนนิส แล้วก็เนยนะครับ
เนย อ๋อ
ต่อมาคือเชอปรางกับมิวสิก นี่ เขาคู่กัน นี่เห็นไหมออนตาหวาน
ไอ้คนทำกราฟิกนี่มัน่
นี
ขี้ ship จริงๆเลย
<laughs> เขาคู่กัน
คือตั้งแต่ซีดีก็ ship อย่างเงี้ยนะแหมคนเรา
นี่
นะฮะ
อ่า แล้วก็เป็นตัว Post-it ที่ให้กำลังใจ
นะครับ
นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเพลง แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องกับเพลงโดดิดง
อ่าครับโดยตรงที่ตอนนี้กี่สิบล้านวิวนะ
จะร้อยล้านวิวแล้วครับ
เชดโด
อ่ะ ต่อมาคือรูปของโมบาย ด้านซ้ายมือก็เป็นเนื้อเพลงจากใจคนคนนี้
จากใจผู้สาวคน อ่าพอดี
อ่า relate relate กันพอดี
พอดี อ่าโซโล่ของน้องเขานะครับ
อ่าครับผม อ่า ต่อมาครูแก้วกับเจนอุ้ย
เน เดี๋ยวมีหมานุ่มอย่างนี้เหรอั
น่าร ก
ทำไมมีหมานุ่มโผล่มาด้วยเฮ้ยมิวสิกคุณได้โควต้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย น่ารักอ่ะ อ่า แล้วก็ไข่มุก แล้วก็จีจี้นะครับ
ครับ จี เจ
อ่า สุด ต่อมาก็คือปูเป้
พรูเพ
แอดมิน
นะ ท่านั่งนี่คือหืม
เออเฉียบ อ่า แล้วก็น้ำใสนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นสองหน้าสุดท้ายละของเซมัสึ
น้องฟอนต์และมายู
นั่นก็คือน้องฟอนและมายู
มาเยอะมาเยอะ
นี่ แล้วก็
เราเป็นเครดิตนะฮะ
ครับผม อ่า
หมดแล้ว
จบ ด้านหลังก็เป็น
ในส่วนของรายชื่อเพลง
ของ รายชื่อเพลงอยู่นะครับ
ก็ครับก็จะคล้ายๆกับของฟอนซีดีเหมือนกัน
นี่
ถูกต้อง
เป๊ะ
สีโฟลเดอร์เป๊ะ
เป๊ะ
นั่นไง
บอกแล้วเป็นการเรียง artwork ใหม่ให้ดูสวยงาม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำใหม่เลยเหรอ
เออเขาเนี่ยก็มา rearrange ใหม่ก็ให้มัน relate กัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ จะได้เป็นเซตเดียวกัน
เผื่อคนไม่ได้ซื้อซีดีจะรู้ว่าซีดีเป็นยังไง
อ่า อืมถูกต้อง
เออ
อ่า แต่ถ้าดูจริงๆอ่ะ วิธีการทำตัว เคลือบเงาของสีเงินเนี่ยก็ด้านข้างของตัว
ก็เหมือนกัน
ซี ดี ก็มีนะเห็นไหมครับอ่า
มาในคอนเซ็ปต์เดียวกัน
มาด้วยคอนเซปต์เดียวกัน
นะครับ
โอเค อ่ะ อันนี้คือ mini photobook ของ
ฝั่ง บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอท
บี เอ็น เค อ่ะ เรามาดูของ
ฝั่ง ซีจีเอ็ม
ซีจีเอ็มดีกว่า เรามาเริ่มที่ตัวซีดี
อ่ะ ซีดี
นะครับ
โอเค ซี ดี ชุดนี้นะฮะ บอกเลยว่า เอาจริงโดยส่วนตัวชอบทางฝั่ง artwork ของทางฝั่ง ซี จี เอ็ม มากเลยอะ จะว่าอย่างไรอะคือสไตล์เขาอะเออ มันน่ารัก น่ารักแล้วแบบน่าสดใสดีมาก
ผมรู้สึกว่าสีของ ซี จี เอ็ม อ่ะ มันสวย
มันสวยมากเลย
มันสวย
มันสวยมาก
มาก สีเขียวภูเขาเนี่ย
มันสบายตา
เออ
มันเป็นสีเขียวสวยที่สบายตามาก ชอบมาก อันนี้แค่ส่วนปกของ ซี ดี นะฮะ ที่น้องๆทุกแต่ละคนยังกล่าวขานว่าวิธีการแกะมันนี้ <laughs> ยากเหมือนกัน
เออ เรามาดูเลยนะครับ อ่ะ หน้าปกของ ซี ดี อย่างที่คุณดุพูดไป
นะครับ
เป็นรูปการวิ่งของเซมบัสึทั้ง สิบหก คน
ใช่ครับ
ของ CGM48 นะครับโดยที่
แล้วก็ อ่า
โดยที่เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นรูปสายต้นยาง หนึ่งศูนย์หก
นะ
นะ
ที่เห็นใน เอ็ม วี แหละครับเช่นเดียวกันแล้วก็เห็นมีการปั๊มด้วย
ครับผม
คุณดูดีมันมีการปั๊ม ปั๊มนูน
อ่า มีปั๊มนูนของตัว
ทีของตัวฟอนต์นะครับ แล้วของตัว
ฟอนต์เนี่ย ฟอนต์เชียงใหม่อะครับ มันมีการบุ๋มลงไป
อ่า บุ๋มลงไป
จริงๆไม่เรียกบุ๋มหรอก เขาเรียกว่ารูปของน้องอะครับปั๊มให้นูนขึ้น
มัน ปั๊ม ปั๊มนูนรูปอ่า
อ่า
แต่ฟอนต์อ่ะปั๊มจมไปอีกที
แต่ฟอนต์จมอีกที อ่า
เออ
เรียกว่าเป็นรายละเอียดที่น่ารัก
น่าสนใจมาก
เออน่าสนใจนะครับ ใครที่ไม่มีก็ลองไปหาในตลาด
ใช่ครับ
CGM โฟร์ตี้เอท
<laughs> เอ้ย โลโก้ก็ปั๊มลงไปด้วยนี่หว่า
เออ นั่นแหละครับ อ่ะ โอเค
อ่ะ ข้างหลังกันดูข้างหลังก่อน
ข้างหลัง
อ่ะ ข้างหลังในส่วนนี้
ก็เป็น detail นะครับ ของรายชื่อเพลงนะครับ คือเพลง chiangmai106 แล้วก็
นะครับ
โอเนไกวาเลนไทน์
โอเนไกวาเลนทีน เนี่ยจะอ่ะ
วาเลนไทน์โชคดี แล้วก็เพลงที่สามนะครับ คือ CGM โฟร์ตี้เอท
นะครับ เย่แมว
อ่า แล้วต่อมาก็เป็น off off vocal
เอาเข้าเหมือนกับของวงพี่
ของสามเพลงแรกอ่า
ใช่
แล้วก็มีบาร์โค้ดของ
นะ
ซี จี เอ็ม ต่อมา มาดูข้างในกันดีกว่า ดันมาแล้วจะเจออะไร
แน่นเหลือเกิน
ทนุถนอมหน่อย ลงวะเนี่ย ทุกคน
ทำไมมันแกะยากอย่างนี้
เอ้ยไม่เอาไม่อยากเอาไม่เอา เราเอาถุงพลาสติกรูดไหม
ยังไงวะ
สอดเข้าไปก่อนแล้วก็รูด ต่อไปเข้าสู่ช่วงแกะ CGM48 อย่างไร อ่าเมื่อตะกี้นะครับเราใช้อุปกรณ์ช่วยนั่นก็คือถุง ใส่แกง
นะฮะสุพลาสติก
อ่า ถุงพลาสติกสองอันนะครับม้วนพับพับนิดนึงอ่าแล้วก็ล็อกด้วย
อ่าพลาสติกประกบ
อ่าสกอตเทป
เทปใส
อ่านะครับแล้วก็สอดแต่ละด้านเนี่ยเข้าไปนี่นะครับ สอดเข้าไปหนึ่งด้าน แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งด้าน นี่นะฮะเราก็จะล้อมตัว ซี ดี ไว้อย่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้น สองแรงคนครับ
จริงๆถ้ามีแรงแรงที่ดีพอเราก็สามารถจะคนเดียวได้แต่เพื่อความ safe เราใช้สองแรง
เพื่อความ safe safe สองคนนะครับดึงครับ ไฟ โอเค
ไม่เจ็บมือและ สภาพดี
สภาพดี ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect
perfect
ไม่ทำร้ายใคร
ถ้าเกิดใครมีถุงพลาสติกที่ยาวๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะก็จะยาวประมาณนี้เนาะ
โอเค อืมโอเค
สองซีดีเลย นะครับลองลองกันได้
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือหน้าปกนะครับเป็นรูปของน้องๆเซมสึสิบหกคน
นะครับ
ของ CGM48 ใน ใน location ต้นยาง
อ่านะฮะ
อ่า อ่าส่วนด้านหลังก็เป็นรูป artwork ของภูเขานะครับ
เป็นลายกราฟิกน่ารักน่ารักนะฮะ
อ่า โดยก็มีมีเพลงของ CGM48 ทั้งสามเพลงอยู่นะครับอย่างที่เราพูดไว้
อ่า เหมือนตาม เหมือนตามปกหลังแล้วก็มีเครดิตด้วยทีนี้
นะครับ อ่าแล้วก็มีเครดิตที่ เป็น detail ของทีมงานนะครับโอ้ยแต่นี้ General Manager
เป็น
อิสุรินะ
ยา
เอ อชอบมากชอบมากชอบมาก อ่าโอเค
ตอนแรกคือเราเข้าใจว่าเชียร์หินก็คือ
เออ
ปกติเชียร์หินคือจริงๆก็คือคนที่ดูแลในแง่ของของ theater หลักๆนะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าทางฝั่ง
อ่า
ไอ แอม จะให้อำนาจถึงการเป็นแบบ
อ่า
General Manager ไปด้วย
อ่านี่นะครับตัว ปัดอ่าติ๊กเกอร์ที่ติด
อ่า
ซี ดี ก็เป็น I am แล้ว นะฮะ
I am
นะโอเค เพราะฉะนั้น เปิดมา ปึ๊บโอ้
โอ้
สวย
สวยมาก ไม่ต้องเป็นรูปน้องก็ได้
เอ้ย
คุณไม่ต้องเป็นรูปน้องก็ได้ คุณเป็นธรรมชาติที่สวยอย่างนี้ก็ได้
สวยมาก
เฮ้ย ไม่ได้ไปแอสอะไรนะแต่มันสวยจริงๆ
เออเอ้ย โอเคเลยอ่ะ สวยเลยอ่ะอันนี้คือรูป ซี ดี นะครับ
เห็นแล้วขนลุก
เออแล้วก็ด้านซ้ายมือก็เป็นรูป อ่า
ดอยน่าจะ
ดอย
โอ้โหหลายดอยอ่ะ แต่คือชอบที่มีการใช้ภาษาอังกฤษเข้าไปใน
หนึ่งดอย
เอ้ย ภาษาญี่ปุ่นเข้าไปในนี้ด้วย
ภาษาญี่ปุ่น อ่าครับผม
เขียนว่า chiangmai106 นะฮะเป็น
อืม
โรมันจินะฮะ เอ้ย
อืมโอเคครับ
ไม่ใช่
อ่ะเรามาดูตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไร
ปกใน booklet
ปกในนะครับ
booklet ของ ซี ดี นะครับ
นี่ครับ เปิดมา
โอเค
โอ้อิสรินะนะครับ ไข่หวาน
อันนี้ อ่า
น้องมิว แล้วก็
น้องปาริมะ
น้องปาริมะนะครับ
นะครับ อันนี้ถ้า
แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นรูปที่ยังไม่สมบูรณ์ของเซมบัสึทั้งสิบหกคน
อ่าครับ
อ่า โอเค เปิดต่อเลยครับ นี่
ก็เป็นน้องมีนนะฮะนีนี่
น้องมีนน้องนีนี่
นะฮะ แล้วก็เป็น
center ของเพลงหนึ่ง chiangmai หนึ่งศูนย์หกนะครับสีตา
นะฮะสิตานะครับ
แล้วก็
เจ๊
กัปตันวงนะครับ
เจ๊ออมของเรานะฮะ
ครับผม แล้วก็อันนี้ด้านขวานี้ก็เป็นรายชื่อของเซมบัสึสิบหกคน
ใช่ครับผม
นะครับผมนี่ครับ อีกเซตหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นทั้งสองทีมเลยนะครับ ใบไม้แห้งนะครับ ก็จะเป็นน้องปิ๊งนะครับปีโป้
ครับ นะครับ
มามิง
แล้วก็คณิงนะฮะ
คานิงอ่า
อันนี้จะเป็นเซตที่ไว้ถึงเท่านะครับ
นะครับ แล้วก็เซตที่การหลวง
อ่าเซตกัดหลวง
<laughs> นะครับ ก็มีฟอร์จูน
ครับ
มีแองเจิล มีน้องพันช์
น้องพันช์ แล้วก็มีนีน่า
แล้วก็ นีน่า
นะครับ
นะครับ
อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นด้านซ้ายมือสุดก็จะเป็นเนื้อเพลง
อ่า
chiangmai หนึ่งศูนย์หก แล้วก็โอนิไก
วาเลนทีน
วาเลน วาเลนทีนเหรอ เขาเรียกวาเลนทีนเหรอ
อ่า สำเนียงญี่ปุ่นอ่านวาเลนทีน
เอ อ วาเลนไทน์
แต่ว่าเอาจริงก็อ่านวาเลนไทน์แหละเออ
เอ อ นะครับ แล้วก็ขยับมาครับ อีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นเนื้อเพลงซี
ซีจีเอ็ม
จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท
สี่สิบแปด นะครับ
แล้วก็เซมบัสึสิบหกคน
นะครับ ในการโพสท่า
อ่า แล้วก็เป็นรูปอย่างที่เราเห็นนะครับ
อ่าเห็นเมื่อกี้ เฮ้ย อันนี้เหมือนพอมันมีริ้วๆเงี้ย ไม่ให้เราเหมือนโปสการ์ดเลย
อ่า ครับผม
เออ
นี่นะครับ
ถือว่าผมเป็น booklet ที่ booklet ที่ผมว่าสวยมากเลยนะ
ใช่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 
ด้วย ด้วยความแสงธรรมชาติส่วนหนึ่ง
ใช่
ด้วยความแสงธรรมชาติส่วนหนึ่ง
นะครับ นี่คือทั้งหมดของตัว อ่า booklet
ไปในซีดี
ใน ซี ดี
นะครับ
ด้านหลัง ก็จะมี
โฟโต้
photo ยังไม่ดู อ่า เราก็จะเห็นเนื้อข้างในนะครับ ก็
ในนี้ก็จะมีเครดิตผู้ทำเพลง
อ่าเครดิตผู้ทำเพลงนะครับ มีเซมัสึ member นะครับ
นะฮะ
มีรายละเอียดต่างๆ อ่า โอเค
นะครับ
ต่อมาคือ mini photobook ของ chiangmai หนึ่งศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นก็คือมีรูป mini photobook มีการ์ดที่เป็นรูป ชุดเซมัสึ
ใช่
รูปอยู่ไหน
น่าจะอยู่ข้างใน
เรามาลุ้นกัน
เปิดโพะมาคือรูปไม่ได้คว่ำหน้านี่คือฮาเลยนะ
ความลุ้นของเราหายไปเลย โอเค เรามาดูตัว photobook กันก่อนนะฮะ โอ้ มีรูปครับ มีรูปครับ ความไว้ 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 โอเคครับ เนี่ย รูปสวยมากคุณ
นี่เขาเข้าใจเลือกกันเนี่ย เขาขายธรรมชาติของเชียงใหม่มาก่อนน้องอีกอะ
ก็ต้องยอมรับว่ามันสวยอ่ะอ่า
มันสวยจริง เขาเลือกทุ่งมาสวยจริง
อ่า อ่า แล้วก็เป็นรูปตัวหน้าปกนะครับ
อ่า ก็ คิดว่ารูปเดียวกัน
รูปเดียวกัน โอเค
แหละใช่
ครับ แล้วก็เป็นเนื้อเพลงของ chiangmai106 เนาะ
นะครับ
อ่า เจอเลยครับ คันนิ้งครับ
เปิดมาด้วยคันนี้โอ้โห
ครับไข่หวานนะครับ
รูปสวย
น้องมิว เจออม นีนี่
นี่จะแบบว่าแบบอืม
นีน่า พันช์ โอ้โห
โอ้พันรูปนี้สวยพันรูปนี้สวยมาก
พันรูปนี้แบบผมสยายมาก
เออ
เออมามิง
สวยมากลูก
นะครับ นะ แล้วก็เป็นเนื้อเพลง วันในไก
โอเนไก วาเลนไทน์โชคดี
วาเลนทีน
อ่ะก็เลยเป็นปาริมะซะเลย
นะ ถูกต้อง เหมือนกับตะกี้เลยของ
โมบาย เลย
High Tension ที่เป็นรูปโมบาย
อ่าโมบายกับน้ำหนึ่ง
อ่า อ่า ก็ center ของเพลง โอนิไกวาเลนไทน์ก็
ก็ เปิดมันเลย
เป็นน้องปริมะนะครับ ต่อมาเป็น center ของ chiangmai106 นั่นเอง
สิตา
นั่นคือสีตา แล้วก็เป็นน้องมีนนะครับ แล้วก็
ก็เป็นรีน่ายา
ต่อมาด้วยรีนะที่เป็นชิไฮนินของวง
นะครับ
อ่า แล้วก็ด้วยเนื้อเพลงของ CGM48 ต่อมาคือน้องปิ๊ง
น้องปิง
แล้วก็ ฟอร์จ
ฟอร์จูน
ู น แองเจิล และ
ปีโป้
จบด้วย ปีโป้
ไอยา
อ่า
ปิดท้ายเจ้าโป้ของพวกเรานะ
ครับ นะ นะครับ เป็นรูป
รูปนี้ก็รูปเดียวกับในในปกซีดีแหละ
ในปกซีดีนะครับแล้วก็
อ่าอันนี้ก็ในปกซีดีเหมือนกันอ่าไปกันย้าย layout เหมือนกัน
นี่
แต่โอ้โหสวย
อันเนี้ยก็เป็น background ข้างหลังนะครับ
คิดว่า
นี่ครับอย่างนี้
ใช่แหละ เหมือนไล่ชาจังเลย
นะแล้วก็มีดอก
ทองกวาว
ทองกวาว
นะ
นะ แล้วก็จบด้วยตัวพื้นหลังของหนังสือ
อ่าก็คือเป็นการดึง layout จากในซีดีมาเป็น mini photobook เหมือนกัน
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับคุณ
อ่า
อ่า โอเค เรามารีวิวการ์ดของ
<laughs> ทั้งสองก่อน
ถูกต้อง การ์ดทั้งสอง อ่า ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าการ์ดทั้งสองใบนี้มันแถมมากับ mini photobook
อ่าใช่
เป็นชุดของ center
นะฮะ
อ่า
ก็จะ
ต้องยอมรับว่าเอาในความคิดผมนะ ในความคิดคุณด้วยแหละ
อ่า
สีเขียวมันสวยมากเลยนะ เออ
<laughs> คือคือสีม่วงมันก็มันจะแบบค่อนข้างเป็นแบบว่าดูลึกลับน่าค้นหานะเออแต่สีเขียวจะบอกแนวสบายสบายตามากกว่า
เออ เออ
เอาจริงก็ส่วนส่วนตัวก็คือชอบความสบายตามากกว่านิดนึงอะไรอย่างนี้เออ
อืมครับ อ่าและสองรูปนี้ อดใจรอกันอีกสักนิด เดี๋ยวมันจะเป็นพวงกุญแจให้เราแน่นอนครับผม อ่า
<laughs> มาขายแน่
โอเค ด้านหลัง
อ่า
อ่า เรามาเทียบกันก็ อย่างที่นะครับ ก็เป็นฟอนต์
ของแต่ละซิงเกิลนะฮะ
ซิงเกิลนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือก็เป็น chiangmai106
แล้วก็ของเป็น High Tension
แล้วก็ด้านขวาก็เป็น High Tension
มีคำอธิบายด้วย
เขียนเหมือนกันเลย เขียนเหมือนกันเลย Music Card เอาไปทำอะไรดี
นะ
อ่า เมื่อนำโค้ดเนี่ยไปกรอกในเว็บ I am เนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือเป็น digital track
อ่าของเพลงของเพลง
หก เพลง ที่สามารถไปฟังในแอปของ I am สี่สิบแปด ได้ เอ
เอาจริงๆนะใครไปฟังในแอปบ้างวะ
อ ทำไมอ่ะ ก็บางคนก็อาจจะฟังก็ได้เออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า อันนี้ก็คือทั้งหมดของตัว Music Card